สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับบ้านเดี่ยวสุดหรูที่โครงการ SADIO ใจกลางเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กันค่ะ โครงการนี้มีบ้านเดี่ยวทั้งหมด แปด หลัง บนที่ดินขนาด แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางวา มาเริ่มชมบ้านตัวอย่างกันเลยค่ะ เพียงแค่ก้าวเข้ามาก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ พร้อมโซฟานุ่มๆ โทนสีน้ำเงินขาวที่ดูหรูหรามากๆถัดมาเป็นโซนทานข้าวให้ความรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติ
Wow.
สามารถนั่งรับลมเย็นๆ และชมวิวภายนอกได้อย่างเพลิดเพลิน เดินลงมาซ้ายมือจะเจอประตูเชื่อมไปยังโรงจอดรถได้เลย สะดวกสบายมากๆ ห้องครัวให้ความรู้สึกโปร่งโล่งสบาย อากาศถ่ายเทได้ดีมากๆเลยค่ะ ซิงค์ล้างจานให้สองหลุมใหญ่ เคาน์เตอร์หินแกรนิตทนทานใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ เปิดประตูออกมาหลังบ้านก็ยังมีพื้นที่เหลือให้ต่อเติมเป็นโซนซักล้าง หรือครัวไทยได้ตามใจชอบ ห้องน้ำกลางบ้านก็อยู่ตำแหน่งที่สะดวกสบายมากๆค่ะ ทุกคนในบ้านสามารถใช้งานได้ง่าย โถงบันไดกว้างขวางเดินขึ้นลงสะดวกสบาย เพดานสูงโปร่ง หน้าต่างบานใหญ่ หรือใครอยากได้ความเป็นส่วนตัว ก็สามารถนำม่านมาติดกันแสงได้เลยค่ะ มาถึงห้องนอน master bedroom กันบ้างค่ะ ว้าวมากๆ ให้เตียงนุ่มๆ หน้าต่างบานใหญ่ๆ และชั้นวางของที่ให้มาแบบจัดเต็ม เก็บของได้เยอะจุใจเลยค่ะ อีกจุดเด่นหนึ่งของบ้าน ห้องนี้เหมาะสำหรับทุกวัยทุกสไตล์ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชอบความเรียบง่าย หรือความหรูหรา ห้องนี้ก็สามารถตอบโจทย์ทุกความต้องการ แสงธรรมชาติเข้าถึง Walk-in Closet ครบ ตู้ built-in ใบใหญ่ใส่เสื้อผ้าได้จุกๆไปเลย ห้องน้ำภายในห้องนอนมีหน้าต่างระบายอากาศ ทำให้ไม่อับชื้น อากาศถ่ายเทสะดวก มีระเบียงชมวิวสวยงาม เปิดรับลมธรรมชาติหลังตื่นนอน ห้องนอนสอง พื้นที่กว้างขวาง แสงธรรมชาติสวยงาม ห้องนี้ให้ความเป็นส่วนตัวที่ดีเยี่ยม สามารถใช้เป็นห้องทำงาน ห้องนอน หรือแม้กระทั่งห้องนอนรับแขกก็ได้ ห้องนอนสาม มีเตียงสองชั้น เหมาะสำหรับเด็กๆมากๆ โทนสีขาวชมพูดูสบายตา มีพื้นที่ให้เหลือ ทำกิจกรรมได้อีกเพียบ มาดูบริเวณนอกบ้านกันบ้างค่ะ สามารถออกมานั่งรับลมเย็นๆหน้าบ้าน ชมแสงอาทิตย์ตกดินได้อย่างเพลิดเพลิน แถมยังมีสนามหญ้ากว้างๆ ให้เด็กๆวิ่งเล่น หรือจัดปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนได้อีก บริเวณรอบบ้านยังมีพื้นที่เหลือให้ต่อเติมเป็นห้องนอนหรือห้องอื่นๆได้ตามต้องการ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กังวลเรื่องการผ่อนชำระ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆค่ะ มัดจำบ้านเพียง หนึ่งแสน บาทเท่านั้น อาชีพข้าราชการ อาชีพเฉพาะ พนักงานประจำ หรือพ่อค้าแม่ค้า ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านในฝันได้ง่ายๆ เริ่มต้นผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเท่านั้น
Wow.
และยังผ่อนสบายๆ ได้นานสูง